นะ ก็เลยถามต่อไปว่า นะ ชีวิตของคนเราเนี่ย อะไรคือสิ่งที่สำคัญ นะอะไรคือสิ่งที่สำคัญในชีวิตของคนคนหนึ่ง นะ นางตอบว่า ความรู้สึกตัว นะเหมือนดอกมะลิ ดอกมะลิที่รอคอยให้คนอื่นมาลดน้ำมันย่อมเหี่ยวเฉา แต่ถ้าดอกมะลินั้น มันไม่ได้สนเลยว่ามันอยู่ที่กระถางแตกหรืออยู่ที่จุดไหนของโลกใบนี้ก็ตาม นะแม้กระถางต้นไม้จะแตกแต่ดอกมะลินั้น ก็สามารถเบ่งบานได้ในตัวของมัน โดยที่ไม่ได้สนใจเลยว่าใครจะเหลียวแลมัน เรียกว่าความรู้สึกตัวความสนใจตน นะความรู้ตัวความสนใจตนอะไรคือสิ่งที่รักเราที่สุดในโลก นะ นางมัลลิกาตอบว่าตนเอง ถ้าตนเองไม่รักตนเองแล้วใครจะช่วยเหลือตัวเองใครจะพึ่งตัวเอง แม้แต่จะช่วยคนอื่นก็ช่วยไม่ได้